ทุกคนด้วยนะ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ เอกนะ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่ควบคู่กันนะ ก็วงแหวนแกะน้อยนะ ใครมีทรัพยากรที่เป็นคัมภีร์ฟรีก็จัดกันได้นะ แล้วก็จะมี skin ของแคฟฟานี่พวกไวโอแล้วก็ยอนนะ มีชุดสีด้วยนะ นี่คืออีเวนต์หลักของเรา Zephys การฝึกฝนของ Inosuke นะ ระยะเวลาถึงวันที่ ยี่สิบแปด เอ้ย เออ ถูกแล้ว หก สิงหาถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนะ ก็จะเป็น skin ของ Zephys นะ ก็กดเช็คชื่อเพื่อรับนะ อืม มีรับมีซื้อด้วยนะ ก็จะได้ปานสัตว์ป่าเขี้ยวที่สองกับเหรียญแชร์ปานสัตว์ป่ามานะ อืม ประมาณนี้ ส่วนกล่องที่ว่าเราได้ฟรีก็สามารถไอ้นี้ได้นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปใช้ตั๋วเช่ากันสำหรับเจ้าตัวของ Inosuke นะ น่าจะมีกิจกรรมให้แลกอยู่นะ เดี๋ยวลองดูก่อน กระบวนท่าเพิ่มเติม กิจกรรมแลกบัตรเช่านี่นะ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Inosuke Hashibira นะ ฮาชิบิระใช่ไหม อ่า จริงๆต้องอ่านว่าฮาชิบิระ Inosuke นะ ถึงจะถูกนะ ไหนลองกดเปิดใช้ดูซิว่ามันเป็นไง มีคลังได้รับเมื่อเร็วๆนี้
二刀流の俺様に任せておけ、こら。
เอฟเฟกต์เสียง เอฟเฟกต์ skill ก็จะเปลี่ยนนะ ส่วนท่าวาร์ปก็จะเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า Let's go do
ここで考えて何もしねえのは俺じゃねえ。
ก็กลับเข้าสู่กันในเกมกันเลยดีกว่านะ ก็เราจะมารีวิวเจ้าตัวของฮาชิบิระ ฮาชิบิระหรือเปล่า เอาเป็นว่ามันชื่อ Inosuke นะ ก็เรามาเล่นในสถานะ jungle ก็รอบนี้ผมออกโซลิเวอร์นะ ก็กดโยยุไป เห็นก็บอกว่าเสียงมันค่อนข้างน่ารำคาญนะเพื่อนผมบอก อันนี้ก็เล่นกับเพื่อนๆนะ จะมีทันจิโร่มาด้วยนะ ส่วนเซนอิสึก็ skin ก็จะมาตอนช่วงประมาณ น่าไม่น่าสิบโมงก็สิบเอ็ดโมงครับ ประมาณนั้นเวลานั้นนะ ต้องดูว่ามากี่โมงนะ มีคนมาเวทนะ จังหวะนี้ยังไงหนุ่ม จังหวะนี้ยังไง แล้วก็ตีบูไปก่อน เขาวาร์ปร่างเงากลับมานะ เพื่อเราปิดสกอร์ได้แล้วนะ ผมก็เลยวกกลับนะ จังหวะนี้นะ ก็ชิวๆครับ ฟาร์มไปสบายๆนะ แต่นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ความฟ้านะ รอของเกิด ก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเจ้าตัวของ Inosuke เหมือนกันนะ แต่ของฟาร์มจะรู้สึกขึ้นเป็นขวานฟาร์มนะ ส่วนเราจะเป็นดาบฟาร์มนะครับ ดูก่อน mid lane ว่างไหม ไม่ว่างฮะ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆนะ เล่นเจอตัวของ Inosuke นะ เสพบรรยากาศไปครับ เพราะว่าเราไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้น ก็ฟาร์มฟาร์มไป นึกอะไรไม่ออกฟาร์มไปก่อน <laughs> นะ ก็เป็นเรื่องปกตินะสำหรับการเล่น RoV นะ ปกติแล้วผมก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ เก็บ Objective ถ้าเรานึกไม่ออกนะ ว่าจะ fight ดีหรือไม่ fight ดีก็รอเพื่อนครับ จังหวะนี้ก็ยังไม่เข้า fight นะ ผมจำไม่ผิดนะ มูหลาดยังไง โดดไปก่อน โดดลมนะ โดดลม โดดคูโดดคู จริงๆก็โดดไปก่อน <laughs> เอาเป็นว่าผมบืดอะง่ายๆท่าวาร์ปไม่มีนะ เสียดายไปหน่อยว่า Inosuke มีท่าวาร์ป คล้ายๆกับเซเว่นสูตรนะ ของเจ้าตัวของ มันชื่อว่าอะไร เฟรนปะอืม นะ ก็ฟาร์มฟาร์มไหมครับ คล้ายๆไป ยังไงเราก็เอาตายนะ ช็อตนี้คือแย่มาก ผมไม่ยอมกลับนะ เอาสุดนะ ฝืนนะ ก็ฝืนแต่ก็ได้อีกตัวนึงครับ ก็เป็น double kill นะ เซนเนียลยังไง เซนเนียลมีเลด โอ้เหลือจะเชื่อ ช่าง sad เลย โซแซดกุญแจมือ ไม่ใช่นะมันโซแซ่พามพาม อ่า เล่นมุกคนเดียว ตบมุกคนเดียวนะ เหงาเหงาช่วงนี้เวลานี้นะ ก็คลิปเวลานี้แหละ ก็ไม่มีใครมาช่วยอัดนะ เสียงก็ต้องใช้อย่างจำกัดนะ ก็ปกติดีครับ ฟาร์มฟาร์มไหมครับ นึกอะไรไม่ออกก็ฟาร์มฟาร์มไปนะ นึกอะไรไม่ออกให้ตีบู ขาดบูมันจะขาดใจตาย แฮ่ ล้อเล่น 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 นะ ก็เป็น skin ฟรีนะ เป็นระดับแอนิเมชัน จะเรียกว่าระดับอะไรเดีย เห็นเขาบอกว่าระดับอนิเมะนี่มันสูงกว่าพวก Multiple อีกเหรอ ผมไม่แน่ใจนะ นี่ก็ต้องไปตามดูกันนะว่า collab บาง collab มันไม่กลับมาแล้วก็น่าจะ rare จริงๆอะไร อย่างพวก Sword Art Online พวกเนี้ย ผมว่ามันก็ค่อนข้าง rare นะ ก็คงไม่กลับมาจริง จังหวะนี้ยังไงครับ เลนล่างมีไฟไหม ตีบ้านกันดีกว่าไอ้หนุ่ม สามนาทีสี่สิบนะ ก็ตีบ้านรัวๆ เพลินๆไป จังหวะนี้ ไป ชิวๆนะ โดดออกก่อนนะ เลือดจะหมดตัว เลนกลางเขามีไฟนะครับ ส่วนเลนบนก็น่าจะแตกนะ เวฟเข้าพอดี แต่ค่อยไปเทรดคืนนะ แตกจริงนะ ชิวๆ คนอัดคลิปก็ง่วง คนดูจะง่วงตามไหมเนี่ย นะก็ชิวๆนะ ฟาร์มฟาร์มไหมครับ จังหวะไหนบวกได้บวกนะ ผมค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยวัดกับเซลฟิตฝ่ายตรงข้ามนะ ผมกลัวพลาดอะแบบกูโดนด่าด้วย ตอนนี้เราก็เล่นกับเพื่อนนะ สามคนนะครับ ก็ชิวๆหน่อย ฟาร์มฟาร์มนะครับ นึกอะไรไม่ออกฟาร์มไปก่อน แทง จบจ้าบจบจ้าบนะ skill สองนี่สวยนะ ulti ก็สวยนะ ถ้าหนึ่งยังรู้สึกเฉยๆนะ แต่ก็เข้าใจแหละ ทัก จิ้งจกทักนี่อะไรวะเนี่ย เอียงวะ ไปเคลียร์ wave กลางช่วย mage นะ ผมก็ไม่ค่อนข้างกลัวมูหลาดฝั่งตรงข้ามนะ เหมือนกับว่าเขาเพิ่งมาฝึกเล่นนะนะ ก็ถ้ากดเขาได้ก็กดครับ เขาจะได้ไม่ต้องมี space ในการเล่น มันจะอันตรายต่อเพื่อนนะครับ ก็เลยดูไม่ค่อยจะซีเรียสเท่าไหร่ ทูเรนก็เก็บเจ้าตัววิปไปนะ วิปก็เหมือนจะเพิ่งฝึกเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ผมฟาร์มไหมครับ ชิวๆของเราอยู่กันยาวๆครับ นะ สิบหกนาทียาวๆเลยพูดกันยาวๆนะ เออ ชิวๆ เกมนี้ก็เหมือนจะชิวๆไปนิดนึง ผมก็เลยดูแบบไม่ค่อยจะซีเรียสอะไรนะ แบบตามในเกมนะ ก็ฟาร์มไป ชิวๆ เหมือนกับว่า จริงๆมูหลาดเหมือนกับเขาจะเล่นไม่ค่อยแข็งนะ เหมือนกับว่าเขาฝึกอะไร ว่าเขาไม่ได้เลยนะ คนเรามันไม่ได้เล่นเก่งทุกตัวนะ นี่ก็มาโซนบูนะ แต่บูเข้าไปหายไปละ อันนี้ก็มาโซนเจ้าตัวของ เทลอนาถนะ โดดใส่ โดดใส่ไปก่อน ไอ้หนุ่ม นี่นะ ประมาณนี้นะ ก็เก็บคิวไป Inosuke ปูไปแล้ว Inosuke ฝั่งตรงข้ามเขาไม่เวทนะ สกินฟรีที่ทุกคนก็อยากเล่น แต่ตัวละครไม่แนะนำให้เล่นนะครับ มันยังดูแบบ พี่ดอยก็บอกว่าไม่เล่นดีกว่า ในไลฟ์นะ แต่ก็ถ้าใครอยากเล่นก็ลองดูครับ ตัวมันแอบเล่นยากนิดนึงนะ สำหรับเจ้าตัวเซลฟิตนะ ผมยังรู้สึกว่าตัวมันยังเล่นยากกว่าเจ้าตัวของไอ้นี่เลย มันชื่อว่าอะไรนะ มัน มันชื่อว่า มันชื่อว่าอะไรนะ ผมลืมชื่อเฉย เออ มูหลาด แอบเล่นยากกว่านะ เพราะมูหลาดมันเข้าเข้าออกออกง่ายกว่านะ เจ้าตัวนี้มันต้องเข้าไป burst ทีเดียว หรือไม่ก็ไปแทงให้เพื่อนอะ มันจะมีประโยชน์ตรงนั้นครับ ก็ประมาณนั้นนะ สำหรับการเล่น ชิวๆของเรา ฟาร์มฟาร์มไหมครับ มีอะไรก็ฟาร์มนะ จังหวะ gank ก็ช่วยเพื่อนได้ก็ช่วยนะ อันนี้เราโดดไม่ถึงนะ เออ เทลฟิกอะ ชิวๆครับเก็บไปเรื่อยๆเราไม่มีบูนะ ก็เลยอาจจะเล่นยากนิดนึง โดดเดทฟอร์โบไปแล้ว เอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยนะ อวยละ อะไรแหละขายของให้เขาเลยเอาแหละ เราไม่ฝืนนะครับแต่เราตายนะ จังหวะไหนเข้าได้ก็เข้าครับจังหวะไหนเข้าไม่ได้ก็ถอยนะ มันไม่มีบูนะครับ ถ้าผมมีบูผมจะกล้าเล่นกว่านี้นะ บูหมด เหมือนไม่มีน้ำมัน เลด มูหลาดเขาดูไม่เข็ดเนาะ ขำ ชิวๆนะก็ถือดาบไป ชิวๆ จังหวะนี้เราก็มารอบู บูยังไม่มาขาดใจ ป่าฝั่งตรงข้ามเขาเงินเยอะกว่าเราแล้วนะ ต้องรีบฟาร์มนะครับฟาร์มแก้นะ ฟาร์มแก้ก็ต้องแท็ก wave creep นะ เขาอยู่ dark นะครับเขาอยู่ข้างหน้าผมนะเขาเดินมาละ ให้เขามีจังหวะกล้าเล่นครับแล้วก็จะได้มีจังหวะสวนเขานะ วิธีการเล่นป่าตัวเหมือนกันนะ จังหวะนี้ยังไง โดดไม่โดนนะ โดดไม่โดนต้องถอยนะครับ ก็มา set fight ใหม่ เอาบูก่อนนะเราไม่รีบนะครับ Zephys เป็นตัวละครที่จะต้องใช้บูอย่างหนักมาก ถ้าป่านะ ถ้า offlane ก็อีกเรื่องหนึ่ง เฮ้ย offlane ก็ อันนี้หมดเร็วอยู่ สวย จังหวะนี้เรากล้า trade นะแลกไปเลยนะครับ ตายคู่นะ เทลฟรีมาก เข้าสู่ในช่วงเทล fever ฝนเขาไม่มีเบสเลยนะก็เลยชิวๆหน่อย แต่จะไม่ชิวก็ตรงที่ป้อมเราจะแตกหมดนั่นแหละ แอบเศร้าแอบเศร้าอยู่ แอบดราม่านะแอบดราม่านะ กับพี่เจมก็จะเล่นทันจิโร่นะครับส่วนก้าก็จะเล่นมุราดนะ เห็นมันบอกไม่จะเติมเซนิสึแต่ส่วนผมก็เติม ใช่เติม เหมือนกัน เหมือนกันนะเติมเหมือนกัน ไม่ต้องเป็นห่วงนะ นี่ได้ฟอร์โบไปโดนสองตัวด้วยนะคุ้มมากนะ สวยมากนะจังหวะเมื่อกี้ แล้วก็เทรดๆไปครับ อันนี้จังหวะนี้เราไม่ต้องกลัวเขานะครับ เพราะว่าเราเล่นได้ก็เล่นนะ เพราะว่าเรา damage เยอะกว่าเขานะ เราบิวเป็นโซลิเวอร์เราจะได้ damage เยอะกว่าเขาอยู่แล้วครับ จัดจ้านอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นของกันแค่กันชิ้นเดียวนะ ของกันจะขึ้นเป็นโอดินวิวมาแก้ทางเจ้าตัวของเทลนะ เราจะได้วิ่งเร็วไปสวนหน้ามันทันนะ จังหวะนี้ก็อาจจะจบเลยนะ ดูทรงแล้วจบไม่ได้ก็ถอยนะ ก็ฟาร์มฟาร์มนะครับ รู้สึกว่าจังหวะนี้จะให้เพื่อนโซนนะ ผมจะมาเอาเจ้าตัวของ Holy Dragon นะ ขั้นขั้นสองมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม จังหวะนี้ผมส่งสัญญาณให้เจมมาโซนนะ มันก็เลยตีง่ายนะ แอบตีแรงอยู่นะ เห็นนะ อ่า เซลฟิสป่าก็ไม่ได้แย่ครับ แต่ถ้าเกมตามนี่นรกมาก จริงๆ เกมตามเนี่ย อะไรติด เกมตามแล้วเหนื่อยครับ นะ มันก็อาจจะแบบเล่นแล้วไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ ในส่วนของเซลฟิสนะ จังหวะนี้ก็หาโอดินวิวนะ โอดินวิวล่างสุดเลย ทำฟาร์มไหมครับ ชิวๆนะ ก็อย่าลืมทำกิจกรรมนะ ล็อกอินมันหนึ่งได้คมเขี้ยวสัตว์ป่าด้วยนะ น่าจะสองอันต่อวันปะ แล้วก็กิจกรรมเล่นหนึ่งวัน ถูกปะ ผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยนะ เรื่องกิจกรรมนะ ส่วนชิ้นส่วนก็อย่าเพิ่งรีบแลกก็ได้ครับ อันนี้เรากล้า trade เพราะว่าเรา damage เยอะกว่าเขานะครับ เรามีเลสด้วยนะ ก็ช่วยในเรื่อง damage ของเราได้อยู่นะ จังหวะนี้เพื่อนบอกรีบหิวอ๋อหิวอ๋อผมก็แบบ ก็จังหวะมันโชว์ มันก็ต้องโชว์หรือเปล่าไอ้หนุ่ม นะ จังหวะนี้ก็ดันบ้านสูงนะครับ รู้สึกว่าจังหวะนี้น่าจะจบได้เลยมั้ง ไม่แน่ใจนะ ตายนะครับ แรงนะครับ โซลิเวอร์นะ แรงมากเลยนะ เดทฟอร์โบ ตึงๆ อ่า โอดินวิวมาตอนจบ เป็นพระเอกเราเอง จะดีหรือไม่ดี นี่ จะถามว่าทำไมตีแรงมีเลส เปล่า โซลิเวอร์ก็แรง นี่ก็จบเกมไปเป็นที่สวยงามนะ สำหรับตานี้นะครับ ก็ไม่แย่นะ เซลฟิสป่าก็เล่นได้ เล่นได้ ชิวๆเลย ผมว่า ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวสกินของเจ้าตัว Inosuke จะพูดว่าเซนิสึแหละ คอร์สคิวนะสำหรับเรานะครับ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่
二刀流の俺様に任せておけこら。
ZAGAMOTO ผู้นี้นั่นเองนะ การเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยหนึ่ง สร้างความเสียหายอยู่ที่ สามสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็ประมาณนี้นะ ออกของก็อย่าไม่ต้องออกเซตนี้ก็ได้นะ ออกจำพวกของ ริเวทานเป็นของฟาร์มนะครับ มันจะได้อึดกว่านี้นะ แต่ที่ออกเป็นวิทยาทานเพราะอยากเล่นเป็นสาย damage นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัว Zephys
他の生き物との力比べだけが俺の唯一の楽しみだ。
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ก็คลิปต่อไปจะเป็นเซนอิสึนะ เราต้องดูว่างบเราเหลือเท่าไหร่ แต่คูปองที่เราเติมไว้ก็จะประมาณ สองพันเก้าร้อยแปดสิบหก คูปองนะ นี่ก็จะเป็น artwork ของเจ้าตัว Inosuke นะ ฮาชิบิระนะ แล้วเจอกันเจ้าเนปัตตานี